คุโรเนโกะ เป็นชื่อที่ผมใช้เรียกเด็กผู้หญิงที่เป็นเพื่อนสมัยเด็กคนหนึ่ง
นี่ เธอเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆเหรอ
อืม
อืมอ๋อ อืม
แล้วในวันหนึ่งเมื่อสิบปีก่อน ผมได้ทำเรื่องร้ายแรงอย่างไม่น่าให้อภัย เอาไว้ถึงสองเรื่อง
เฮ้ย เฮ้ย
ความผิดอย่างแรก คือการที่ไม่ได้รีบกลับจากตรงนั้น
เออเออเออ
เรียวตะ
และความผิดอย่างที่สอง ตอนนั้น ทำไมผมถึงได้ จับมือของคุโรเนโกะเอาไว้กัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็ส่องดูท้องฟ้ายามค่ำคืนคนเดียว คุโรเนโกะ ผมอยากเจอเธอ อีกครั้งเหลือเกิน ตอนที่หนึ่ง ระหว่างที่รอเธออยู่ ตอนนี้ผมเรียนอยู่ชั้นม ห้า ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นนักวิจัยอยู่ที่นาซา เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับอวกาศมากที่สุด อยากจะพิสูจน์แทนคุโรเนโกะว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง เพื่อชดใช้ความผิด ที่ผมทำกับคุโรเนโกะเอาไว้
นี่ ทำไมถึงเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวไม่อยู่จริงเหรอ
นายไม่เชื่อนี่ไม่บอกหรอก
เชื่อที่ก็คุโรเนโกะพูดเอาไว้เนี่ย
ก็เพราะว่าฉันเคยเจอมาแล้วนะสิ มนุษย์ต่างดาวนะ
เอ๊ะ
ที่ที่มนุษย์ต่างดาวอยู่ฉันก็รู้นะ
เออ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 ถ้าอย่างนั้นก็พาผมไปดูทีสิ
เข้าใจแล้ว
เอ๊ะ
ถ้านายไม่ไปบอกใครต่อเรื่องสถานที่แห่งนั้นแล้วก็นะ
ผมกับคุโรเนโกะมักจะเล่นอยู่ด้วยกันเสมอ ผมชอบคุโรเนโกะมาก ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเธอผมอยากจะรู้หมดทุกอย่าง แต่ว่านั่นเป็นครั้งแรกที่เธอพูดเรื่องมนุษย์ต่างดาวผมไม่ได้เชื่อเธอจริงๆหรอก
อีกไม่ไกลก็จะเจอมนุษย์ต่างดาวแล้วล่ะถ้าได้เห็นนายต้องเชื่อฉัน
แต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อน ตอนที่รู้สึกตัวก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ
ผมถูกช่วยเอาไว้ได้อย่างปาฏิหาริย์ ผมได้ยินมาว่าคุโรเนโกะรักษาตัวอยู่อีกโรงพยาบาล ผมจะพูดยังไงดีถึงจะทำให้คุโรเนโกะยกโทษให้ผมนะ ถ้าเราพิสูจน์ด้วยกันว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง เธอจะรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมนะ ระหว่างที่นอนอยู่โรงพยาบาล ผมได้แต่คิดอะไรแบบนั้นไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งวันที่ออกจากโรงพยาบาลความจริงก็ได้ถูกเล่าออกมา
ฮะ
คุโรเนโกะนั้นตกลงมาจากเขื่อน แล้วก็เสียชีวิตในทันที อาจจะแปลกๆอยู่ที่ผม ไม่รู้ชื่อจริงของเด็กคนนั้นเลย เท่าที่ผมจำได้ก็เรื่องที่เธอมีไฝที่ใต้รักแร้ กับเรื่องที่ผม เรียกเธอว่าคุโรเนโกะเท่านั้นเอง
อรุณสวัสดิ์จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาแต่เช้าชนะ
เฮ้ย เห็นด้วยยังบุราคามิ
อะไรเหรอ
ผลการทดสอบความรู้ระดับประเทศ ในชั้นม ห้า เนี่ย นายได้ระดับที่หนึ่งเลยนะ
แต่ถ้าเป็นระดับม.ปลายทั้งหมดฉันได้แค่ที่สามนะยังไม่พอใจหรอก
ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย
โอ้
เธอได้ท็อประดับชั้นปีชนะบุรคามิเจ๋งออกจะตาย
ขอบใจนะคุชิวางิ
เอ๋
เฮ้อ
<laughs> เย็นชาเหมือนเดิมเลยแฮะ
ไม่เปลี่ยนเลยนะมุราคามิเนี่ยเย็นชากับผู้หญิงเสมอเลยอ่ะ
จริงๆเลยนะ
ก็ไม่ได้อยากจะเย็นชาสักหน่อยแค่ไม่ถนัดคุยกับผู้หญิงเท่านั้นเอง
นี่จะเริ่มโฮมรูมแล้วนะ รีบกลับไปนั่งที่เร็วเข้า วันนี้มีนักเรียนใหม่จะมาแนะนำตัวให้รู้จัก
นักเรียนใหม่เหรอหายากนะเนี่ย
เห็นว่าถ้าจะย้ายมาข้อสอบที่นี่จะยากมากเลยนี่นา
เอ้ยฮะ
คุณคุโรฮะเนโกะ
คุโรฮะเนโกะ
พวกเราก็ช่วยอ๋อมีอะไรเหรอมุราคามิ
เหมือนกันเลยให้ความรู้สึกต่างกันไปบ้าง แต่คนนั้นคุโรเนโกะไม่ใช่เหรอ นั่นสิ ผมยังไม่เคยเห็นศพเธอเลย ได้ยินมาว่าเธอตายแล้วเท่านั้น ไม่จริงนะ ยังมีชีวิตอยู่สินะ
อ๋อฮะ
ฮะอะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรเมาอ่ะ
ฉันกับนายเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องตอนเด็กๆเธออาจจะจำไม่ค่อยได้ แต่เธอกับฉันน่ะเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วนะ
นานมาแล้ว
ฉันสามารถพิสูจน์คำพูดเมื่อกี้นี้ได้อะ
นายพูดอะไรของนายอะไม่เข้าใจ
ช่างมันเถอะนะ หุบปากแล้วก็ชูรักแร้ขึ้นมาซะ
นี่อะไรชูรักแร้โอ้โห
อ๋อ รู้จักกันเหรอ
เออนั่นดิ
ชูรักแร้เหรอ
นั่นสิอะไรกันน่ะ
เถียงกันใหญ่เลยเนาะดูสิ
นั่น
เอาจริงเหรอเนี่ย
ก็
นี่สงสัยมุราคามิคุงจะเรียนมากเกินไปจนเพี้ยนไปละมั้งเนาะ
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นคนแบบนั้นเลยนะเนี่ย
นี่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 คุณคุโรฮะชุดนักเรียนน่ารักจังของโรงเรียนเก่าเหรอ
ของทำเองน่ะ
ทำเองเหรอ
สงสัย จะผิดคนซะละมั้ง
ชั่วโมงเรียนว่ายน้ำของวันนี้เราจะเรียนการดำน้ำกันอย่าเล่นกันแล้วก็ระวังกันด้วยนะ
ค่ะ
เฮ้ยดูนั่นสิ
เออหุ่นดีชะมัดเลยที่มาสู้ทรงอกเอวของนักเรียนม.ปลายจริงๆเหรอเนี่ย
ทั้งทั้งที่โรงเรียนนี้ขึ้นชื่อว่านักเรียนหญิงรู้จักแต่การเรียนอย่างเดียวแท้ๆเลยนั่นเนี่ยโหสุดยอดไปเลยอ่ะ
โอ๊ยใจเย็นๆคุณคุโรฮะใจเย็นๆนะ
โอ้ยดูนั่นสิ
เออสุดยอดอาหารตาเลยนะเนี่ย จะอดใจไม่ไหวแล้วนะอยากจะดำน้ำไปฝั่งนั้นแล้วแกล้งดำไปแต่ตัวพวกเธอจังเลยอ่ะ
นั่นมันถึงคุกเลยนะนั่นน่ะ
กลุ่มต่อไปพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ถ้างั้นก็เริ่มดำลงไปได้
คุณคาชิวางิ
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อาจารย์คะหัวเข่าของคุณคาชิวางิเนี่ยถูกดูดเข้าไปในท่อกรองทั้งหัวเข่าตัวจมอยู่ในน้ำหายใจไม่ได้เลยค่ะ
ฮะรีบไปบอกให้หยุดตัวปั๊มน้ำเร็วเข้า
เออค่ะค่ะ
เอามา
คุณคาชิวางิอดทนไว้นะ
ตายแล้วจะเป็นไงบ้าง
รู้อยู่แล้วล่ะ
คะ
ทำไงดี
วันนี้นักเรียนโรงเรียนนี้สองคน
น่าสงสารเนาะ
แย่แล้วล่ะไม่ทันแน่ๆเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
จะต้องตาย
ไงดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อหลุดแล้วล่ะคุณคชิว่างี้หายใจไว้นะ
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นอะไรมากไหมอ่ะ
อาจารย์
ตายแล้ว
อุ้ยโล่งอกไปทีเนาะยังชั่ว
ตัว
ไม่ใช่ทางนี้อาจารย์เป็นไง
อาจารย์คนนี้เป็นไงบ้าง
โอ้นึกว่าจะแย่ซะแล้ว
เออดูแข็งมากๆเลยนะเนี่ย พื้นข้างสระน้ำอยู่ๆก็พังอ่ะปั๊มน้ำก็เลยหยุดทำงานพอดีเลย
ก็เกิดขึ้นไม่ได้ง่ายๆจริงๆนั่นแหละ
ค่อยๆนอนลงไปนะ
จังหวะที่พื้นสระพังพอดี
ค่ะอาจารย์
คงต้องบอกว่าดวงแข็งมากจริงๆ ในวันแบบนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำก็คงจะเป็นการดูดาวแล้วนะ เฮ้ย เลิกคิดถึงเรื่องนั้นไม่ได้จริงๆด้วยทั้งๆที่คุโรฮะคงไม่ใช่คนเดียวกับคุโรเนโกะ เธอคนนั้นคง ตายไปแล้ว ทั้งๆที่รู้แบบนั้น ตัดใจแล้วตัดใจอีก ก็ยังเจ็บปวด ผ่านมาสิบปีแล้วแท้ๆ ก็ยังไม่อยากจะยอมรับมัน ได้แต่หวังว่าสักวันผมคงสามารถลืมเรื่องทั้งหมดของคุโรเนโกะไปได้ เออ เออ เธอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
ที่นี่เป็นที่ไว้ดูดาวใช่ไหม
อ๋ออ๋อ เมื่อก่อนตอนที่ยานอพอลโลลงบนดวงจันทร์ทำให้เรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ฮิตมากในสมัยนั้นน่ะตอนนั้นก็เลยมีการสร้างขึ้นมาหอดูดาวที่ดูเก่าๆนี่แหละแต่ว่าตอนนี้ชมรมดาราศาสตร์เหลือฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะ เมื่อปีก่อนก็จะมีพวกรุ่นพี่อยู่หรอก แต่ถ้าปีหน้าไม่มีคนเข้าชมรมแล้วก็คงโดนยุบชมรมแล้วล่ะเออ ขอโทษนะ เธอเหมือนกับเพื่อนสมัยเด็กของฉันมากเลย ตอนโฮมรูมก็เลยพูดอะไรแปลกๆออกไป
เพื่อนสมัยเด็กงั้นเหรอ
อ๋อ เป็นเด็กที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงนะนะ แต่ว่าเป็นเพราะฉันเธอก็เลยเสียชีวิตไป ดังนั้นฉันก็เลย ส่องหามนุษย์ต่างดาวแทนที่เธอ ฉันมาที่หอดูดาวนี้ทุกวันเลยแล้วนะ
ฉันมีเรื่องจะบอกนายตรงๆอย่างหนึ่งนะ
อ๋อ
ฉันน่ะไม่ใช่เพื่อนสมัยเด็กของนาย ไม่เคยรู้เรื่องของนายเลยสักนิดเดียว เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนี่แหละ
เรื่องนั้นเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นมาทำอะไรที่นี่กันล่ะ
เพราะมีเรื่องที่จะบอกนายอยู่นะสิ
เอ๊ะ
วันนี้น่ะจะมีนักเรียนโรงเรียนนี้สองคนต้องตาย
ฮะ
คนหนึ่งน่าจะตายไปแล้วที่สระน้ำแต่ก็ถูกช่วยเอาไว้
นี่เธอพูดเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ส่วนอีกคนหนึ่งที่จะต้องตายในวันนี้ ก็คือนาย
ฉันจะต้องตายเนี่ยมันเรื่องอะไรกันแน่
รถบัสเที่ยวสุดท้ายที่จะออกจากที่นี่คือสองทุ่มยี่สิบนาที
เออเออใช่เป็นรถบัสเวลาที่ฉันขึ้นกลับประจำ
ห้ามตกรถบัสคันนั้นเด็ดขาด ถ้านายขึ้นรถคันนั้นไม่ทันนายก็จะต้องตาย
จะบอกว่าให้ฉันเชื่อในคำทำนายของเธออย่างนั้นใช่ไหม
จะยังไงก็ช่างอย่าตกรถคันนั้นเด็ดขาด
เอาเหอะต่อให้เธอไม่มาเตือนฉันก็ต้องนั่งรถคันนั้นนั่นแหละ ถ้าไม่ทันก็อดกลับบ้านนะสิ
อืมถ้าอย่างนั้นก็ดีงั้นฉันก็
เออเออ
ในภาพมีกลุ่มดาวทั้งหมดกี่กลุ่มเหรอ
อ๋อภาพนั้นเป็นของยุคเก่านะมีชื่อเขียนอยู่ด้านล่างภาพนะ
นี่สินะ หนึ่งสองสาม
ไม่จำเป็นต้องนับทีละชื่อนี่มีหกแถวแปดบรรทัดก็มีทั้งหมดสี่สิบแปดชื่อ
เก่งจังคิดเลขเร็วจังเลยอ่ะ
นี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยใช้สูตรคูณก็รู้แล้วนี่
สูตรคูณอะไรเหรอ
หา
เอ๊ะ
เธอไม่รู้จักสูตรคูณได้ยังไงกันเล่าต้องเรียนตอนป สอง ไม่ใช่เหรอ
ต้องรู้อยู่แล้วล่ะสาคูใช่ไหมสาคูถึงหนืดหนืดไปหน่อยฉันเลยไม่ค่อยชอบก็เถอะ
สองคูณสอง ถ้ารู้จักสูตรคูณแล้วก็เธอก็ต้องตอบได้ สองคูณสอง
เออคือ
สองคูณสอง
รถขับเคลื่อนสองล้อ
แปดคูณสอง
จอดส่งบาร์โค้ด
แปดคูณแปด
เออชื่อบริษัท
นี่เธอรู้อะไรยากๆแบบนั้นทำไมไม่รู้จักสูตรคูณสอบเข้าโรงเรียนนี้มาได้ยังไง
หนวกหูหนวกหูหนวกหูนะมันมีวิธีอยู่ก็แล้วกันหลายวิธีด้วย
วิธีเหรอ
เอ๊ะ แต่เอาเถอะ คราวนี้ฉันยกให้ถึงนายจะฉลาดกว่าฉันนิดหน่อยก็เถอะ แต่ถ้าเป็นเรื่องกำลังแขนแล้วก็ฉันแข็งแรงกว่านายแน่นอนเลยล่ะ
ฮะ เธอเป็นนักกีฬาหรือยังไงกันน่ะ
เอ๊ะก็เปล่านี่
โอ้ให้ตายสิ อะไรของเขากันแล้วเนี่ยอยากจะพูดอะไรก็พูดไป ฉันไม่คิดว่าเรื่องกำลังจะแพ้ผู้หญิงหรอกนะ มา งัดข้อกัน
ได้สิ
งั้นจะเริ่มแล้วนะหนึ่งสองสามเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ เอ้ยเจ็บอ๋ออ๋อ
ขอโทษนะฉันควบคุมกำลังได้ไม่ดีเองนะ
อ๋อ อ๋อ
เออเออ
ไหนขอดูแขนเธอหน่อยสิ ไม่เห็นจะมีกล้ามเนื้อเลย
เออ
แถมดูเปราะบางอีกโอ้ทำไมถึงหน้าแดงอะ
ไม่ไม่เคยมีใครลูบคลำฉันแบบนี้เลยนะไม่ตื่นเต้นบ้างหรือไงอะ
อะฮะ อย่าคิดอะไรแปลกๆสิ ยายนี่ถ้าดูดีๆแล้วน่ารักมากๆเลยนี่นะ จริงด้วยสินะ ก็เหมือนคุโรเนโกะ แบบที่เราชอบเลยแล้วนะ
พอใจแล้วใช่ไหม
ไม่อะยังเลยงั้นเธอช่วยเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยสิ
เฮ้เบ่งกล้ามงั้นเหรอ
ใช่ทำให้ดูหน่อย นั่นสุดแล้วเหรอ เงอะ ทำไมฉันถึงงัดข้อแพ้คนที่มีกล้ามนุ่มนิ่มแบบนี้
ฉันไม่รู้หรอกไม่ใช่นายเองเหรอที่อ่อนแอน่ะ
เออ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว อืมฉันเองอะทราบแล้วเปลี่ยน
ทำไมถึงใช้วิทยุสมัครเล่น
คำทำนายมีการเปลี่ยนแปลง คราวนี้แย่กว่าเดิมอีก ทราบและเปลี่ยน
ฮะถ้าการขึ้นหรือไม่ขึ้นรถบัสมันมีค่าเท่ากัน งั้นปล่อยให้ตายไปเลยอย่างนั้นดีกว่าหรือเปล่าล่ะ ทราบแล้วเปลี่ยน
เงอะ เออเออ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ เข้าใจแล้วจะบอกให้เขาจบการติดต่อ เอาเป็นว่าไม่ต้องขึ้นรถบัสให้พันก็ได้
เงยนี่เธอพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
นอกจากจะไม่ต้องขึ้นรถแล้วอย่าออกจากอาคารนี้เด็ดขาด
หา
ยังไงถ้าตกรถก็คง กลับบ้านไม่ได้อยู่แล้วอยู่ค้างที่นี่ซะเถอะนะ เข้าใจไหม เตือนแล้วนะ นายต้องเชื่อฉัน
เออ
ถ้าได้เห็นนายต้องเชื่อฉัน
สมมุติว่า เรื่องที่เธอเล่าทั้งหมดเป็นความจริง การที่ได้ขึ้นรถบัสเกี่ยวพันถึงความเป็นความตายของผม อย่างนั้นสินะ ถ้านิมิตเป็นความจริง ตอนนี้ก็น่าจะมีฝนตกลงมาได้แล้ว นั่นสินะ วันนี้พยากรณ์อากาศก็บอกว่าฟ้าโปร่งนี่เออ ฝนตกลงมาจริงๆด้วย
เท่านี้ฉันก็ช่วยไว้ได้ทั้งสองคน เข้มแข็งไว้นะคุณอากาเนะคุณอากาเนะ
ฉันคงไม่ไหวแล้วล่ะ เนโกะ รับไอ้นี่เอาไว้ แล้วก็รีบหนีไปซะ จะลืมเรื่องอื่นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเรื่องนี้เท่านั้นลืมไม่ได้เด็ดขาด คนที่จะช่วยโลกจากการทำลายล้างนอกจากเธอไม่มีอีกแล้ว
คุณอากาเนะคุณอากาเนะ จริงๆแล้ว เรื่องการปกป้องโลกนี้ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องช่วยเหลือคนที่กำลังจะตายแล้วแล้วก็ฉันจะทำมัน ฮะ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว เฮ้ ไม่จริงนะ
ก็ไม่ได้ขึ้นรถกลับบ้านตามที่เธอบอก แต่ก็ออกมาจากหอดูดาวแล้วล่ะนะถ้าตรงตามที่เธอบอกเอาไว้แล้วก็ ฉันกำลังจะตายสินะ นี่ฉันกำลังไม่เชื่อเธอหรือเปล่านะไม่สิเพราะอยากจะเชื่อเธอต่างหาก ถึงจะทำให้ฉันตายได้ก็เถอะต้องพิสูจน์ให้รู้ก่อนว่าคำพูดของเธอน่ะเป็นความจริง ถ้าการที่ฉันตกรถมีผลเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของฉันแล้วก็ในที่ที่ไม่มีคนแบบนี้ก็น่าจะมีอาชญากรรมเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นอุบัติภัยทางธรรมชาติครั้งใหญ่ อย่างพวกแผ่นดินไหว ก็น่าจะมีคนอื่นที่น่าจะมีโอกาสเสียชีวิตด้วยและถ้าเกิดอุบัติภัยทางธรรมชาติในพื้นที่จำกัดเกิดขึ้นระหว่างที่ฝนตกล่ะ ดินถล่มนี่ เกิดขึ้นจริงเหรอ แย่แล้ว ขยับไม่ได้อะ ยายนั่น ยายนั่นเป็นผู้รู้อนาคตจริงๆด้วยอะ
ก็บอกว่าอย่าออกมายังไงล่ะงี่เง่า
อะไรกันยายนี่แยกหินออกเป็นสองซีกเหรอ
ให้ตายสิก็รู้อยู่หรอกว่าถ้านายตกรถ แล้วจะต้องตายน่ะ ฉันก็เลยเตือนนายไว้ แต่ตอนที่นายตัดสินใจว่าจะขึ้นรถ นิมิตมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
ถ้าฉันขึ้นรถทัน จะทำให้เวลาที่รถเดินทางช้าลงทั้งฉันและก็รถก็คงจะโดนหินถล่มทับไปแล้ว ถ้าแค่นี้แล้วก็แค่ฟังที่เธอพูดมาก็รู้แล้ว ถ้ารถบัสถูกดินถล่มอาจทำให้คนบนรถตายไปด้วย เธอก็เลยไม่ให้ฉัน ออกจากหอดูดาวสินะ
ถ้านายรู้อยู่แล้วแล้วก็ ทำไมนายถึงออกมาล่ะ
ที่สำคัญกว่านั้น เธอเป็น อะไรกันแน่
ฉันน่ะ ฉันน่ะนะ เป็นผู้ใช้เวทมนต์
เอ๊ะ อย่ามาพูดบ้าๆนะ
งั้นเหรอไม่เชื่องั้นสินะทั้งๆที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวแท้ๆ
เพราะการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวไม่ได้ขัดกับหลักวิทยาศาสตร์แต่ว่าเวทมนต์น่ะมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลยนี่เออ ไม่สิ ถึงไม่อยากจะเชื่อ แต่ถ้าไม่ใช้เวทมนต์แล้วก็คงอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย ทั้งการที่แยกหินใหญ่ออกเป็นสองซีกแถมทั้งแขนนุ่มนิ่มขนาดนั้นยังงัดข้อเอาชนะฉันได้
หุบปากไปเลย
นี่ถ้าเธอเป็นผู้ใช้เวทมนต์จริงๆแล้วก็ เธอน่ะ ได้พลังมาได้ยังไงกัน
การผ่าตัดแล้วก็ยานะ
เออ เออเธอ นั่นมันไม่ใช่เวทมนต์แล้วมั้ง
จริงๆแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้อยากจะใช้เลยพลังนี้น่ะ อุตส่าห์หนีออกมาจากศูนย์วิจัยได้แล้ว เลยไม่อยากให้คนอื่นรู้ ว่าฉันเป็นผู้ใช้เวทมนต์
ในตอนนั้น ผมก็ไม่ได้ฟังเลยว่าเธอ พูดอะไรไปบ้าง จริงๆแล้ว ผมหวังเอาไว้ในใจลึกๆว่า คุโรฮะ จะเป็นคนเดียวกับคุโรเนโกะ แต่ว่า เธอกลับไม่มีไฝ ในที่ที่คุโรเนโกะมี